ส่วนบุญส่วนกุศลให้ ญาติโยมปู่ย่าตายายผู้ร่วงลับไปโดยการนำ อิฐธาตุหรือกระดูกมา พรมประพรมน้ำหอม ให้ชุ่มเย็นให้หรือทำบุญอุทิศให้คุณตาคุณยายผู้ล่วงลับไป นี่ก็เป็นประเพณีของชาวอีสาน ชาวพุทธชาวไทยหรือวิถี พุทธนะในการดำเนินชีวิต
เอาร่มสูงๆหน่อยไม่เห็นหน้า
เห็นว่างบประมาณตกมาแล้วที่ขอพุทธนอกน้องซ่อนขอดินเด้อพ่อใหญ่ขอบอกไปก่อนเนาะเพื่อมาถมเป็นโพนเป็นโน่นไว้เพื่อที่สร้างเจดีย์ ในอนาคตต่อไป นี่นะเงิน ที่นี่จะเป็นแก้วสารพัดนึก นะเฮานึกอย่างใดข้าวใดบุญนี้ กุศลผลบุญนี้จะ ช่วยทำดุลทำใจอันเป็นกุศลเด้ออันเป็นความดีบ่ผิดกฎหมายบ้านเมือง ไม่ผิดศีลผิดธรรมนะบุญนี้จะ ทำช่วยเฮาตั้งจิตตั้งใจของเฮานะก็ขออนุโมทนาสาธุการให้พวกเฮาท่านทั้งหลายได้ ปลื้มอกปลื้มใจ นะในกุศลศรัทธา นะที่เฮามีบุญมีวาสนาได้เฮ็ด สร้าง เบิ่งกล้อง นะเพิ่นสิไปลง YouTube หรือใน YouTube แล้วก็ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งเด้อ
YouTube Facebook Twitter
ปลื้ม ว่าหลวงตา คุณตาคุณยาย
ดีๆนั้น
ให้มาเป็นต้นบุญต้นแบบให้ลูกให้หลานเบิ่งเอาเด้ออนาคตเฮ็ดจังซี่แหละ เฮ็ดไว้เวลาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ล่วงลับดับขันไปเนี่ยมาเฮ็ด อาจารย์สงฆ์เด้อมีเน้นนิมนต์ยับขึ้น ขึ้นอาสน์เด้อสิได้รับทานญาติโยม
กราบ กราบ อ้าวไหว้พระเด้อ พุทโธ
ครับก็เป็นการนัดเลี้ยงรุ่นกันนะครับ
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
แล้วก็ เลยรวมตัวกันมาทำบุญนะครับ เพราะว่า
ม
ปีหินึ่งก็มีครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส วากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ก็เลย ครับ
ธัมมังนัมสสามิ
จริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ว่าบางส่วนก็ยังไม่พร้อมเขาก็เลยให้มา
สุปฏิปันโน
ครับ
วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาระเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส สามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยาทุปฏิยานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนเตยมะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิมยังภันเต ยาทุปฏิยานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทิฆรตัง อิตยา สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย มาถวาย แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ แก่ขอข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย
นะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นบุญนะกุศลเป็นความดีของ ลูกหลานนะที่ได้ บำเพ็ญกุศล โดย ปู่ย่าตายายนะคุณตาคุณยายได้ทำมาในอดีต นะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นความดี ก็ขอ อนุโมทนา กับญาติโยมนะผู้ใจบุญทุกท่านการที่สองคือได้ นำต้นผ้าป่ามีต้นปัจจัยนี่แหละ นำมาทนุบำรุงพระศาสนา นะมาสร้างโบสถ์วิหารลานเจดีย์ และมาสืบทอดอายุพระศาสนาในยุคในการสมัยของพวกเราให้ ยืนยาวสืบต่อไปให้ลูกให้หลานได้สืบทอดเหมือนคุณตาคุณยายได้นะ ดูแลรักษามา จนถึงพวกเราท่านทั้งหลาย มหาปูชนียาจารย์บูรพาจารย์ที่ท่านได้ สืบทอดอายุพระศาสนาจนถึงยุคของพวกเราท่านทั้งหลาย และขอ อาราธนาบุญบารมีของคณะภิกษุสงฆ์องค์สามเณรผู้ มีจิตเลื่อมใสศรัทธา สืบทอดอายุพระศาสนาในยุคนี้ และบุญบารมีของสาธุชนให้เป็นตบะเป็นเดชเป็นฤทธิ์เป็นอำนาจสิทธิเสียทาคอยสนับสนุน ส่งเสริมค้ำจุนให้พวกเราท่านทั้งหลายฐานะอันพร้อมด้วย เศรษฐีมหาเศรษฐี ใจบุญด้วย เป็นคู่บุญพระศาสนา ขอความปรารถนาท่านทั้งหลายจะปรารถนาให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ร่มเย็น ได้พบคนดีเป็นมิตรเป็นสหาย ได้เจอครูบาอาจารย์ที่เป็นนักปราชญ์บัณฑิต ขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จด้วยอานุภาพ ของพระรัตนตรัยดังได้กล่าวมา โอกาสใดคราวใดที่ท่านทั้งหลาย เจริญจิตภาวนาขอให้ท่านทั้งหลายได้มีดวงตาเห็นธรรมบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายไปทุกภพทุกชาติตะวันถึงพระนิพพานเถิด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ยันโตปะระสุยะถามณิโชติระสุยะถา อนาสิริสนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอ ว ตันติอายุวันโน ภาลัง ตา เมตาวีสุขันโตอติกา พลังตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ ตานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
มวน โอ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 นอโอโอนอโอโอนอโอนอโอนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมหลับเนา ผักเมกผักกระเดา ผักกระโดนและผักอี
ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกิน ฝนแล้งแห้งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห้งเหือดหา
มาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินพาย
ย นับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง
เสียงแคนกล่อมเสียงสุงตุงลุงตุงแล่นแตลลุงตุง
เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้ว
มาเด้อมาซอยกันก่ออีสานน้อง
เปลี่ยนประสบการณ์เป็นแรงบันดาลใจ
ผลิตรายการโดย
เรามุ่งหวังเป็นสื่อกลางเพื่อเผยแพร่ผ่านสื่อทุกแขนงโดยยึดถือผลประโยชน์ของลูกค้าเป็นสำคัญ สวัสดีครับ